ปกติของความเป็นยังอยู่คนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อัดไม่คับแคบด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่เข้ามาอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ แทนพื้นที่ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ เป็นสภาวะที่ขาดแคลนองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ให้คุ้นเคย กับธรรมกิเลส ที่แทนที่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในการบังคับ ควบคุมของกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด เป็นทาสให้กิเลสกำกับบังคับควบคุมชีวิตเป็นยังอยู่ทำให้ไม่มั่นคง ไม่ยั่งยืนเสื่อมสลายอยู่ตลอด กิเลสให้ยอมรับ การถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ที่เป็นสภาพเสื่อมสลาย ว่าเป็นปกติ เพื่อไม่ให้ปรับปรุงแก้ไขชีวิตเป็นอย่างอยู่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ปรับปรุง ชีวิต เป็นอย่างอยู่ ให้เป็นการ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นปกติของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงการดำรงอยู่ ให้มั่นคงยั่งยืน จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ไปยังส่วน ต่างๆของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงการดำรงอยู่ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายอยู่ได้ตลอดเวลา สร้างความเป็นปกติ ของ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นปกติ ที่เหมาะสม ให้ธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพาน ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา เป็นความมั่นคงยั่งยืน ให้กับนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่ามกลางนิพพานธรรมทั้งหมด ที่มีธรรมทุกธรรมเบียดเบียน อยู่ตลอด เป็นโอกาส ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ เพื่อดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตน อุบาสิกาจันทร์คนนกยูง ท่านนำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายพื้นที่เข้าสู่ พื้นที่ของทุกนิพพาน เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตามการ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงที่ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราได้สร้างชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีทานศีลสมาธิมีศีลห้า เป็นพื้นที่ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยายเข้าสู่พื้นที่ ของ ธรรม ทั้งหมดจากทุกนิพพาน ได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นรายละเอียด ของการดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอาหารที่เป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยุติการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ให้เกิดเป็นโอกาสของการได้ รวบรวมรักษาธรรมธาตุทั้งหมดจากทุกนิพพาน ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการเป็น ที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดไป จากการ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ ในทุกรายละเอียดของชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ปรับปรุงพัฒนาอยู่ตลอด ที่ทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา มั่นคงยั่งยืน เป็นหัวหน้าเป็นต้น เป็นผู้นำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดไป เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงร่วมกันต่อจาก
ก็เริ่มที่จะมี ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ จากการขาดแคลน ที่มาจากภัยพิบัติ มาจาก ความ ผิดปกติ ของ สิ่งแวดล้อม ที่ทำให้การผลิต อาหารจากพืช ไม่เป็นเหมือนเดิมที่เคยเป็น ก็จะต้องปรับปรุงปรับตัว เข้าสู่ระบบการผลิตอาหาร ให้สามารถทำได้ ก็คือ อาหาร จากพืชก็ขาดแคลน ที่มาจากภัยพิบัตินะนะ ภัยพิบัติซึ่งมาจากการกินซากสัตว์เนี่ย ระบบการกินซากสัตว์ ที่ทำให้โลกร้อนน่ะ แล้วก็เกิดเป็นภัยพิบัติ ทำให้ผลผลิต จากพืช ก็ลดลง เป็นวัฏจักรของการกินซากสัตว์เขาก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้หรอกจ้ะ เพราะว่าการแก้ปัญหา จะแก้ได้ก็ต่อเมื่อ พึ่งพาอาศัยศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสเขา ก็ทำให้ เกิดการขาดแคลนนะนะ เรา ก็ได้โอกาสนี้เลยจ้ะ ทำหน้าที่ที่แท้จริง ไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา โดยพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้เป็นหัวหน้า เป็นต้นเป็นผู้นำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสที่ ยึดพื้นที่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นรายละเอียดที่ทำให้ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ทำให้ อยู่ใน ชีวิต เป็นยังอยู่ที่หลับไหล ไปตามกระแสธรรมกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่ที่ ไม่สามารถ พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ไม่สามารถที่จะสร้าง ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบได้ด้วยตัวเอง เป็นโอกาสที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณใหญ่อาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้ พวกเราได้ ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง เพื่อให้เกิดการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จาก การทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกิเลสโลภโกรธหลง ปิดบัง บิดเบือนไม่ให้รู้เห็น ไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงปิดบังให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ยอมให้กิเลสกำกับบังคับควบคุมชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน อยู่อย่าง ขาดแคลน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่อย่างไม่รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ทำให้ครูบาอาจารย์ของเรานำให้พวกเราสร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกัน ด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น ชีวิตเป็นยังอยู่ที่มั่นคงยั่งยืน ตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้วิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งมาจาก ธรรมกิเลส ที่เป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสให้ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ทำกิเลสให้ทำทุกธรรม เกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่าง สมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทำให้ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อทำหน้าที่ของการสร้าง ที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างความมั่นคง ให้กับชีวิต เป็นยังอยู่ ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของปล่อยวางจากกิเลส ปล่อยวางจากคนสัตว์สิ่งของ ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ องค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ อาหาร จากพืชแร่ธาตุ ทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกพัฒนาปรับปรุง ให้มีคุณภาพ มีจำนวนปริมาณเพียงพอ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่อยู่ปกติของทานศีลสมาธิ ปกติของศีลห้า ปกติ ไม่ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ เป็นปกติ ที่มั่นคงยั่งยืน ตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด การสร้างชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่คนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างความมั่นคงยั่งยืนให้กับชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างมั่นคงยั่งยืน ด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป